สวัสดีครับ มาดูโตโยต้าครับ สไลด์มาครับน้ำท่วมนะครับ ไปดูกันครับแก้ไขตรงไหนครับ โตโยต้าครับ คันนี้ น้ำเข้านะครับ น้ำเข้า รถ รถแช่น้ำมา น้ำท่วม นี้ก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนฝาวาล์วใหม่ เปลี่ยนฝาวาล์วเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ เปลี่ยนฝาวาล์วแล้วก็มาไล่ระบบ ตอนนี้นี่ <coughs> รอสตาร์ท เช็คแล้วครับ ตัวนี้นี่เป็นเพราะว่า กาวไม่พอนะครับสตาร์ทไม่ติด ไล่ระบบแล้วไฟ ครบทุกจุดแล้ว เหลือไว ไวกาวตรงจุดนี้ครับ หัวน็อตตัวนี้นะครับ นี่ครับหัวน็อตตัวนี้ครับ ไม่ได้ขันนะครับ ตัวนี้เสร็จก็ติดเลย อันนี้ต่อตรงนะครับ ต่อกาวตรง กาวตรงนะครับตัวนี้กาวตรง ไดสตาร์ททำงาน ก็เหลือว่าวายกาวเสร็จแล้วก็ไล่ถ่ายของเหลวทั้งหมด ถ่ายของเหลวทั้งหมดแล้วก็
เราต้องใส่มากที่นี่จริงก็แล้ว
ไปถอด